สวัสดีครับทุกคนพอดีว่าวันนี้นะครับกำลังนั่ง เอ่อทำโปรเจกต์หรือจริงๆก็คือนั่งซ้อมนั่นแหละเออนะครับเขียนโค้ดอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวจะไป อ่าสอนนะครับไปถ่ายงานวันที่ ยี่สิบ เออ ก็เลยอยากจะมาอัดวิดีโอนี้นะครับ เพื่อ พูดถึงเรื่องของความเบื่อ อืมนะครับหรือว่าบางคนที่รู้สึกแบบไม่ค่อยมี motivation ไม่มีไฟในการมาฝึกเขียนโค้ดนะครับเออมาทำอะไรแบบนี้นะฮะ ตรงเนี้ยคือ ผมอยากจะมายกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นนะฮะว่าเนี่ยคือตอนเนี้ยผมทำโปรเจกต์อยู่ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ผมทำมาได้สักน่าจะโอ้หลายรอบเลยนะครับ นั่งซ้อมทำไปทำมานั่งเช็ครายละเอียดหรืออะไรเงี้ยคือทำซ้ำๆหลายรอบมากนะครับ ก็ไม่ได้นับว่ากี่รอบแต่รู้สึกว่าเกินห้าแหละเออนะฮะเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก แต่ก็คืออยากให้ทุกคนดูว่าบางคนนะฮะที่เขียนโค้ดฝึกเขียนโค้ดเนี่ยเออก็จะมีความรู้สึก แบบว่ารู้สึกเบื่อใช่ไหมเออเวลาที่จะต้องมาทบทวนโค้ดนะฮะมานั่งฝึกอะไรคนเดียวอะไรเงี้ยเออก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนนะครับว่ามันเป็นเรื่อง ธรรมดาเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนเนี่ยต้องเข้าใจมันนะครับอ่ะระหว่างพูดนี้ก็เดี๋ยวจะนั่ง พิมพ์ไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็ เนี่ยไอตอนเนี้ยที่ผมทำอยู่เนี่ยถามว่า ผมขี้เกียจไหมนะฮะ ผมก็ขี้เกียจนะเพราะว่าผมทำหลายรอบแล้ว เออผมก็รู้สึกว่ามีอาการเบื่อ แต่ไอ อารมณ์เหล่านี้นะฮะ เราต้องรู้เท่าทันมันว่ามันเป็นเพียงแค่อารมณ์ อย่างมีหลายๆคนก็คือใช้ชีวิตตามอารมณ์ อย่างเช่นเรารู้ว่าเออเราควรมาฝึกเพื่อให้เรามั่นใจขึ้นใช่ไหมเออให้เราแม่นโค้ดขึ้นอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกเบื่อก็ไปหาทำอย่างอื่นทั้งๆที่ไอ้เรื่องที่เราควรทำเนี่ยมันจำเป็นแต่เราไม่ทำนะฮะ เนี่ยอันนี้คือเรา เราตามอารมณ์นะฮะถ้าเรารู้ว่ามันมี สิ่งที่มันสำคัญอย่างเช่นเนี่ยอ่ะการมาฝึก เขียนโค้ดมาทบทวนโค้ดนะฮะเพื่อที่เราจะได้อ่ะ อาจจะไปแบบสมัครงานหรือไปทำงานนะครับอะไรก็ตามนะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่านี่แหละครับเป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยเอ่อมีปัญหากันเยอะนะเนี่ยผมก็คือเลยอยากอัดวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนดูว่าเนี่ยคือต่อให้ผมจะรู้สึกขยัน หรือขี้เกียจนะฮะหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่แบบมันสำคัญ เราก็ควรต้องมาทำนะฮะเนี่ยอย่างเช่นที่ผมทำอยู่ตอนนี้คือ ผมไม่ได้เอาคือผมไม่ได้รู้สึกว่าผมอยากทำหรือไม่อยากทำนะคือผมว่างๆ เอออารมณ์ผมตอนนี้คือแบบ ผมพยายามฝึกให้ตัวเองทำอะไรด้วยด้วยด้วยความว่างนะฮะ ไม่ต้องเอาอารมณ์อะไรมาเกี่ยวข้อง เพราะว่ามันสำคัญมากในการที่เราจะเป็นคนเก่งขึ้นหรือว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมมองว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยฝึกกันนะฮะ แล้วมันก็เลยส่งผลทำให้เราเนี่ยมีปัญหานะครับผมเนี่ยอย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้คือผมทำหลายรอบมากแล้วนะเออนะครับ ถ้าเป็นหลายคนก็อาจจะรู้สึกขี้เกียจละเบื่อ ไม่ต้องทำไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าเราอยากเก่งเนี่ยคืออยากแม่น อยากคล่องนะฮะอยากชำนาญอะไรเงี้ยแน่นอนว่ามันก็ต้องมานั่งทบทวนนะฮะมานั่งทำความเข้าใจ เราก็จะอ่าเขาเรียกว่าเซียนนั่นแหละเออชำนาญขึ้นนะฮะเออเนี่ยอย่างผมก็มานั่งนะฮะมานั่งทำโปรเจกต์นี่อ่ะเนี่ยคืออยากให้ทุกคนดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเลยว่าเราจะมีอารมณ์อยากทำหรือไม่อยากทำถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นเนี่ยฮะเออถ้าอารมณ์มันบอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งทำมันยังไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่จริงๆเรารู้ว่าเราควรทำจงทำนะฮะอย่าไปรอให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมีมี passion มี motivation มีอะไรนะครับอันนั้นน่ะพอเรายิ่งทำเนี่ยเราก็จะยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเองคือเราผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยเราก็จะรู้สึกแย่กับตัวเองนะครับผมเออดังนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนฝึกตรงนี้นะฮะอันนี้จริงๆไม่ใช่แค่การเขียนโค้ดหรอกผมพูดให้ทุกคนเลยที่มีปัญหาตรงนี้อยู่แล้วมาฟังวิดีโอนี้นะฮะก็คืออยากให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีปัญหากันเรื่องของของอารมณ์กันเยอะมากนะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาแต่เราสามารถฝึกได้นะครับเออยิ่งเราอยากจะเป็นคนเก่งเออเราก็ต้องฝึกนะฝึกในการจัดการตัวเองจัดการอารมณ์ตัวเองเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะฮะเราจะใช้ชีวิตอยู่กับอารมณ์ตลอดมนุษย์เราเนี่ยดังนั้นถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะฝืนมันบ้างเนี่ยเออเราก็จะเป็นทาสมันนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่าหลายคนเป็นทาสของอารมณ์เยอะเนี่ยอย่างเช่นเรารู้ว่าเออเราทำได้นะหรือเราควรจะมาทำมาฝึกมาอะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบเอ้ยไปทำอย่างอื่นก่อนนะฮะเอออะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่ไม่ไม่จบสักทีแล้วมันก็เป็นความกังวลคาใจไปเรื่อยแทนที่จะเอาเวลามาทำมามาเขียนอ่าทำโปรเจกต์มาเขียนโค้ดมาฝึกอะไรให้มันจบจบไปนะครับแต่เราก็ไม่ทำสักทีนะเออก็ใครที่มีปัญหานี้อยู่นะครับอยากจะบอกว่ามันมันฝึกกันได้ก็คือฝึกให้เราเป็นคนมีวินัยฝืนอารมณ์เออช่วงแรกมันอาจจะยากแหละอันนี้คือแน่นอนนะฮะมันเป็นอะไรที่ยากมากแต่ จงเด็ดขาดนะ เออ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากบอกสำหรับใครที่เป็นคนที่แบบชอบผัดวันประกันพรุ่งกับตัวเองนะฮะ จงเป็นคนมีความเด็ดขาดกับตัวเอง อย่างเช่นเราบอกว่าเราจะทำ เรามาทำเลย เออ เรามาทำเลย นะฮะ ลองมาทำดูแล้วเราจะรู้ว่าเราจะ คือเราจะตาสว่างเลย เราจะพบว่า เอ้ย จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้สำคัญเลยนะว่ามันจะต้องมีอารมณ์หรือไม่มีอารมณ์ในการมาทำ มันก็แค่มาทำนะฮะ เออ แล้วเราลองนั่งทำทั้งๆที่เราขี้เกียจนั่นแหละ เรารู้สึกไม่มีอารมณ์อยากทำ เรานั่งทำปุ๊บ ลองสังเกตดูซิว่าอารมณ์ที่ตอนแรกเนี่ยมันไม่อยากทำมันขี้เกียจเนี่ย มันจะค่อยๆหายไป เออ จริงๆนะฮะ เพราะว่า คืออารมณ์อ่ะ มัน มัน มันไม่เป็นความยั่งยืนหรอก มันมามันก็ไปเหมือนเราโกรธ เราโมโห เรามีความสุข เรามีความทุกข์ มีอะไร เราแค่สังเกตมันนะครับ อย่าไปตามมัน อย่าไปเลี้ยงมันนะ เออ อะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องทำเนี่ย เราก็ควรมีสติแล้วทำด้วย ด้วย ด้วยความมีสตินะฮะ อย่าไปทำด้วยอารมณ์ เวลาเราทำด้วยอารมณ์เนี่ย เราก็จะรู้สึกว่ามันมีกำแพงอะไรกั้นให้เราเนี่ย ไม่ ไม่คืบหน้า ไม่ก้าวหน้าสักทีนะครับ เออ หลายคน เอ่อ อยากพัฒนาตัวเองเนี่ย ก็รู้สึกว่า เออ ไม่มี passion ไม่มีอะไร จริงๆอ่ะ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้อยู่แล้วว่า เราควรพัฒนาตัวเองนะครับ ฝึกฝนอะไรเงี้ยนะ ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก ไม่ต้องรอมีอารมณ์หรอกถึงจะต้องไปฝึกได้หรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ อยากจะฝากวิดีโอนี้ไว้ให้ทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่านี่แหละเป็น คืออยากให้เป็นตัวอย่างว่าแท้จริงแล้วเนี่ย มันไม่ต้องพึ่งพาอารมณ์เสมอนะครับ เราแค่มาลงมือทำแค่นั้นเอง ส่วนอารมณ์เดี๋ยว คือมันมาแล้วมันก็ไปนะ อย่าไป ตามมันนะครับผม เออ ถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญ ก็จงมาทำซะนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผม